เรามาเจอกับ มีกองไฟที่เพิ่งก่อเสร็จไปไม่นานนะครับ ต้องมีใครสักคนอยู่แถวๆนี้ หรือเคยอยู่ตรงนี้มาก่อน เสียงลึกลับก็พูดขึ้นมาว่า นั่นใครนะนายดูไม่เหมือนคนเดินทางทั่วๆไปเลยนะ นี่คือเหตุผลเดียวของพวกเรา ที่ต้องมาอยู่แถวๆนี้ พวกนายกำลังไล่ตามพวกเราอยู่ใช่ไหม นี่น้องสาวเราต้องแนะนำตัวอย่างเป็นทางการและสุภาพสิ ก่อนที่พวกเราจะจัดการเจ้าหมอนี่ ฉันชื่อว่าชาม เป็นหัวหน้าของ กลุ่มโจร ผู้โชคดี ไม่รู้จะแปลยังไง และฉันก็มอบโชคให้กับทุกคนที่บังอาจผ่านเข้ามาในเส้นทางของเรา ฉันคือ พี่สาวที่อายุมากที่สุด ฉันคือ ผู้นำเครื่องรางที่นำโชคร้ายมาให้กับเธอ ชื่อของฉันคือโคลเวอร์ นายเคยได้ยินเรื่องของใบโคลเวอร์สี่กลีบไหม ซึ่งฉันจะให้นายมากขึ้นเป็น2เท่าเลย ฉันคือ สมาร์ท พี่สาวคนที่สอง ฉันคือใบโคลเวอร์ที่นายไม่มีทางที่จะเด็ดไปได้ และฉันคอย เมื่อโยนเหรียญฉันจะออกหัวเสมอ และนายก็จะออกก้อย นั่นแปลว่านายจะต้องแพ้ นายไม่มีทางที่จะมาเดิมพันในการเสี่ยงดวงกับพวกฉันได้ ฉันคือสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดคอย ที่แปลว่าเหรียญ และแน่นอนฉันไม่ใช่ผู้ที่จะนำโชคดีมาให้นายหรอกนะ อาจจะแปลตะกุกตะกักบ้างนะครับ พวกเราคือกลุ่มโจรที่ไม่มีชื่อเสียง กลุ่มโจรแห่งโชคชะตา และตอนนี้โชคของนายก็หมดแล้ว คอย น้องสาวคนสุดท้องบอกว่าเดี๋ยวฉันจัดการเองพี่ ฉันลงมือแค่นิดหน่อยก็เอาชนะเขาได้แล้ว ออกมาเลยท็อกซิโครก จัดการใช้พิษของนายอาบเจ้าหนุ่มนี่ซะ ครับเราก็จะ battle กับคอยนะครับโดยที่เขาส่งท็อกซิโครกออกมานะครับ เขาส่งลักสเกรย์ออกไปนะครับ ซึ่งท็อกซิโครกเป็นธาตุพิษต่อสู้นะครับ พิษต่อสู้ก็ต้องเจอกับ Fairy นะครับ Fairy พลังจิตของผม มิสเตอร์ไมล์ โจมตีออกไปด้วยท่า Confusion นะครับ โดนคูณ4จะรอดไหม ชนะแล้ว <laughs> ดูเหมือนว่า วันนี้โชคชะตาจะเป็นของฝ่ายทีมกาแล็กซี่นะ พูดง่ายๆคือไม่ยอมรับว่าตัวเองแพ้นะครับแค่บอกว่าฉันน่ะโชคไม่ดี ดูเหมือนว่าทีมกาแล็กซี่ก็คอยไป ไล่ตามจับพวกเราอยู่สินะ แม้ว่าฉันจะออกจากทีมมาแล้วก็ตาม อ้าวแสดงว่าคอยนี้ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นสมาชิกของทีมกาแล็กซี่นะครับ เอาชิ้นส่วนบ้าๆนี้ไป แล้วก็ปล่อยไม่ต้องไปยุ่งกับพวกเราอีก เราได้รับตัวชิ้นส่วนผนังกลับมาแล้วนะครับ พวกเราไม่น่าไปหลงคิดเลยว่า ชิ้นส่วนหินมาบ้านี่จะเป็น สิ่งมีค่า ขโมยมาก็ไม่เห็นจะได้อะไร มันช่างเป็นของไร้ค่าเสียเหลือเกินอยากจะได้ก็เอาไปเลย ชามก็บอกว่า บอกหน่อยสิ ว่านายตามพวกเรามาได้ยังไง นายตามพวกเรามาเพื่ออะไร เรามีตัวเลือกนะครับ ผมอยากจะช่วยคุณยายคาราบ้าหรือว่าผมอยากจะช่วยโปเกมอน Ursaluna ผมอยากจะช่วยคุณยายคาราบ้าเพราะว่าเขาแก่แล้วจะมาตามพวกเธอมันคงยาก โอ้ช่างใจดีซะเหลือเกิน นายเนี่ย ช่วยคนอื่นโดยไม่นึกถึงตัวเองเลยนะ เวลาของนายกำลังเดินไปนะ นายกำลังสิ้นเปลืองเวลาเปล่าๆทีมกาแล็กซี่ คืออะไรวะ <laughs> ขอโทษนะครับที่แปลได้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับอยู่ๆเจอศัพท์ยากๆเข้าไปนะครับแต่ก็โอเคตอนนี้เราได้ชิ้นส่วนกลับมาแล้วนะครับเราก็เอาชิ้นส่วนกลับไป ที่ ในถ้ำนะครับกลับไปหาคุณยายคาราบ้านะครับ ทางไปทางไหนนะ ขอเปิดแผนที่เว็บโอเคอยู่ข้างหน้าเรานะครับ บางทีเวลาขี่กวางแล้วผมข้ามสะพานผมตกลงไป <laughs> จมน้ำตายเพราะฉะนั้นเดินข้ามไปก่อน โอเค ได้ชิ้นส่วนกลับมาแล้วนะครับ บูโร่บอกว่าโหเยี่ยมมากเลยในใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นก็กลับได้ชิ้นส่วนกลับมาอย่างปลอดภัย ฉันน่ะได้ยินว่าคุณยายคาราบ้า แก่แล้วแต่ว่าก็หัวรั้นหัวดื้อ แต่ยังไงซะ เธอก็ทุ่มเทอุทิศตัวให้กับแคลนเพิร์ล ตั้งแต่ยังสาว เธอใช้ชีวิตมาตลอดเพื่อแคลนเพิร์ลเพื่อ เกาะฮิซุยแห่งนี้ แล้วก็เชื่อมั่นในท่านเทพผู้ยิ่งใหญ่ชินโนะมากๆ ฉันคิดว่าจริงๆแล้วเธอก็ไม่ได้เกลียดแคนไดมอนด์หรือว่าทีมกาแล็กซี่หรอกนะ เธอน่ะแค่รักแคลนเพิร์ลของเธอมากๆเท่านั้นเอง และฉันหวังว่า เธอจะช่วย เรียกสติของโปเกมอน Ursaluna ได้ อ๋อเขาบอกว่า ถ้ามีโปเกมอนคลุ้มคลั่งในดินแดนนี้ฉันก็คงจะทำมาค้าขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากเธอช่วยทำให้ Ursaluna สงบลงมันก็เป็นการดีกับฉัน โอเค นั่นคือสิ่งที่โวโลพูดกับเรานะครับ ต้องขอตั้งสติแปลนิดนึง ตอนนี้เราก็เอาชิ้นส่วนกลับมามอบให้กับคุณยายคาราบ้าแล้วนะครับ คุณยายหันมาแล้วบอกนี่เจ้าหนุ่มฉันบอกให้เธอไปแล้วไงทำไมยังมากวนใจฉันอีก ถึงเธอจะมาอีกกี่ครั้งฉันก็ไม่เปลี่ยนใจหรอกนะ แต่ว่าเราก็ยื่นชิ้นส่วนให้ครับฮะ อะไรกันเนี่ยเธอกลับมาพร้อมกับชิ้นส่วนที่พวกโจรคนนั้นขโมยไป ทั้งๆที่เธอเป็นคนแปลกหน้าและฉันก็ไม่ได้ต้อนรับเธอ แต่เธอก็กลับช่วยฉัน เธอตั้งใจจะช่วย Ursaluna จริงๆใช่ไหม ใช่แล้ว ฉันไม่เคยคาดคิดเลย ว่าจะมีใครที่ห่วงใย Ursaluna ขนาดนี้ เอาล่ะ ขอฉันดูชิ้นส่วนนั้นหน่อยนะ คุณยายคาราบ้าก็ประกอบชิ้นส่วนกลับเข้าไปที่ผนังนะครับ O L I อะไรเนี่ย มันเป็นภาษาของตัวอันโนนนะครับ ถ้าจำได้ก็คือเคยปรากฏมาแล้วในโปเกมอนภาค 2 นะครับ คุณยายคาราบ้าก็อ่านแปลให้เรานะครับ มันบอกว่า สิ่งมีชีวิตทั้งหมด ต่างเชื่อมโยงกัน เพื่อสร้างสิ่งใหม่ และอยู่ร่วมกัน ฉันเข้าใจละ นี่คงหมายความว่า อยากจะให้ทุกคนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันคอยช่วยเหลือกัน เหมือนที่เธอเอาชิ้นส่วนกลับมาให้ฉัน ฉันอ่านประโยคนี้หลายต่อหลายครั้ง แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเข้าใจความหมายของมันจริงๆ นี่คงจะเป็นสิ่งที่ท่านเทพผู้ยิ่งใหญ่ชินโนะอยากจะชี้นำพวกเราสินะ เธอชื่ออะไรล่ะพ่อหนุ่ม ผมชื่อนาทีครับ โอ้นาที ให้ฉันช่วยเธอเถอะนะในการทำให้โปเกมอน Ursaluna สงบลง มันเป็นเรื่องจริงที่ Ursaluna คลุ้มคลั่งขึ้นมาแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงขั้นเกรี้ยวกราดเหมือนกับคลีเวอร์หรอกนะ ฉันคิดว่าเขาเองก็พยายามจะทำให้ตัวเองกลับมาเป็นปกติ เราแค่หายาบางอย่างมาให้เขา นั่นก็น่าจะช่วยได้แล้ว ฉันไม่อยากจะให้โปเกมอนต้องออกไปต่อสู้หรอกนะ แต่ว่าฉันก็คงหวังพึ่งเธอได้ใช่ไหม Ursaluna ชอบอยู่ในบริเวณที่เรียกว่าสลัดเมาส์ ไปเจอกันที่นั่นนะเมื่อเธอพร้อมแล้ว เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้รับความไว้วางใจจากคุณยายคาราบ้าแล้วนะครับ แล้วก็บอกให้เราไปเจอกับเธอที่ทุ่งอยู่ตรงไหนเนาะ ชื่อว่าสลัดเมาส์อยู่ข้างล่างนี่ครับสลัดเมาส์โอเค น่าจะต้องเดินทางไปทางซ้ายนะครับ ไปเรื่อยๆ มีจุดขึ้นในแผนที่บอกอยู่นะครับ ตัวกวางไวเดียนี่วิ่งได้เร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถกระโดดข้ามได้ด้วยนะครับมีโปเกมอนน่าจับเยอะเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขอไปทำภารกิจหลักของเรากันก่อนนะครับ โอ้ยกระโดดข้ามได้ด้วย สุดยอด โอ้เจอแทงเกล่าด้วยนะครับ แล้วก็บริเวณที่เราจะไปคือตรงนั้นนะครับ เรามาเจอกับป้าคาราบ้าแล้วนะครับ นาทีทางนี้ Ursaluna กำลังอาละวาดแต่ว่าเขาก็ยังพยายาม เขาก็ยังจำฉันได้ ยังจำสายสัมพันธ์กับแคลนเพิร์ลได้ เขายังไม่สูญเสียสติและความทรงจำตอนที่ฉันเล่นเพลงจากขลุ่ยเซเลสติก้า และคุณยายคาราบ้าก็เป่าคลุยนะครับ เรียกให้โปเกมอน Ursaluna ปรากฏตัวนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ฉันขอแนะนำให้เธอได้รู้จักกับโปเกมอน Ursaluna แต่จำไว้นะ ว่ามันเป็นโปเกมอนที่พวกเราชาวแคลนเพิร์ลรักมากๆฉันไม่อนุญาตให้เธอจับมัน แต่ว่าต้องต่อสู้เหรอ โชคดีนะครับที่ชุบ2ตัวขึ้นมาก่อน สู้ก็สู้ครับ ไปเลย มัด Earth Power ตูมโหถึกมากๆเลยนะครับ ในท่า slash อีกทีนึง ตูม slash มาอีกนะครับ เติมพลังก่อน เติม100ก็วิ่งเข้ามาในตบด้วยท่า slash ในระยะใกล้นะครับ Water Pulse ยิง ตูม ดูเหมือนจะแรงกว่า Earth Power นิดนึงนะครับ เหลือเลือดอีกแค่5แล้ว ยิงด้วย Water Pulse อีกหนึ่งครั้ง อู้ จัดการ Ursaluna ได้แล้วนะครับ โอ้ Ursaluna เจ้าช่างน่าสงสาร เจ้าคงเหน็ดเหนื่อยจากการวิ่งไป วิ่ง นี่คือยาสูตรลับของแคลนเพิร์ล ฉันจะล้างสารพิษทั้งหมดออกไปจากตัวของเจ้า Ursaluna เจ้าคงโดนพิษ จากบ่อพิษที่อยู่รอบๆนี้ทำให้อาละวาดคลุ้มคลั่ง ยานี้เราชื่อว่า ท็อกซิกอน ร้องแบบนี้คือยาอร่อยไหมเนี่ย ดูเหมือนว่าพวกเราจะทำให้ Ursaluna สงบลงได้แล้ว ตอนนี้เจ้ารู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหม แต่มันก็ยังดูแปลกๆนะ อ๋อ ผมคิดว่าเขาไม่ได้ตัวเรืองแสงแบบคลิฟเฟอร์ ช่างสังเกตดีมากสมาชิกทีมกาแล็กซี่ เจ้าพูดถูกแล้ว ในขณะที่คลิเวอร์คลุ้มคลั่งเสียสติตัวของมันเรืองแสง ด้วยฟ้าผ่าที่ลงมาจากท้องฟ้า แต่ว่า Ursaluna ที่เจ้าเพิ่งต่อสู้ด้วยนั้นเขาไม่ได้มีแสงแบบนั้น แล้วมันก็มีบางอย่างที่ติดอยู่บนตัวของ Ursaluna มันดูเหมือนเป็นผงอะไรสักอย่าง ผู้หญิงคนนั้นจากแคลนไดมอนด์ อาริสุ Why did she of all people ทำไมเธอถึงพยายาม อยากจะบอกฉันเกี่ยวกับ Ursaluna ฉันลืมบอกเรื่องที่สำคัญไป เธอช่วยเป่าขลุ่ยแห่งสวรรค์เซเลสติก้าเพื่อฉันได้ไหม พอ Ursaluna ได้ยินเพลงจากขลุ่ยของเรานะครับ มันก็เปิดหัวใจแล้วก็ไว้ใจเรานะครับ แล้วก็ได้มอบตลับแห่งปฐพีมาให้นะครับ เป็นตลับที่เปล่งพลังของธาตุดินนะครับ Ursaluna มีความสามารถในการค้นหาสิ่งของต่างๆที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน เขาจะช่วยเธอขุดสมบัติ และก็หาสิ่งต่างๆที่มีกลิ่นได้ เอาละพ่อหนุ่มจากกลุ่มกาแล็กซี่ ตอนนี้เธอสามารถเรียกใช้ Ursaluna ได้แล้ว โอเค โอ้นึกว่าจะต้องสู้กันหนักกว่านี้นะครับโชคดีที่ battle กับ Ursaluna ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็คลิปนี้จบแค่เท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ มาโชว์กันสักหน่อยนี่ครับ Ursaluna ได้มาแล้วนะครับ ก็จะมีความสามารถในการค้นหาสิ่งของนะครับ ถ้า เราหันหน้าไปในทิศที่มีของอยู่นะครับจอยจะสั่นแล้วก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นมาให้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับไปแล้วครับแล้วติดตามเนื้อเรื่องต่อได้ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ